สอนทริคมายากลในวงเหล้าแกล้งคนเมากินเหล้าฟรีกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ รายการที่ทุกคนรอคอย ครั้งนี้บอกได้เลยว่ามันแน่นอน อุปกรณ์มีกระดาษโพสต์อิทโน้ตนะครับสองแผ่น อย่างที่สองคือแก้วบรั่นดีนะครับ แก้วทรงเนี่ยเรียกว่าแก้วบรั่นดี จะเล็กกว่านี้ก็ได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ขนาดเท่านี้ดีที่สุดนะครับ อย่างที่สามนะครับ สิ่งสุดท้ายมะกอกดองนะครับ วิธีการเล่นก็คือ ย้ายลูกมะกอกลูกเนี้ยจากกระดาษแผ่นหนึ่งไปยังอีกแผ่นหนึ่งด้วยแก้วบรั่นดีนะครับ โดยมีกติกาที่ว่าฟังดีๆนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ห้ามให้ลูกมะกอกหลุดออกจากกระดาษเนี่ยไปสัมผัสโต๊ะแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าแพ้ฟาวนะครับ ข้อสองนะครับ แก้วบรั่นดีถือได้เพียงมือเดียวเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้อีกมือหนึ่งช่วยเขี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผิดกติกา ข้อสามนะครับ ห้ามเคลื่อนย้ายกระดาษนะห้ามยกกระดาษมาซ้อนวางทาบแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าฟาวผิดกติกา แต่คุณผู้ชมจะเห็นภาพแบบนี้ มันจะมีขี้เมาเขี่ยอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ challenge นี้ดูให้ดีนะครับ ก่อนอื่นเราเอาแก้วครอบไว้แบบนี้นะครับ ครอบลูกมะกอกไว้และบุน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 จอดจ้า นี่นะครับ